ตั้งแต่ทราบข่าวมีโครงการ 40,000 กว่าวัดเป็นครั้งแรกที่ได้ทำบุญใหญ่ขนาดนี้พอเราทราบข่าวบุญเนี่ยผมตัดสินใจทำเลยนะประเดิมไป 1M บ้านอยู่ติดวัดแต่ไม่รู้จักการสวดมนต์ไม่รู้จักการทำบุญทำทานเราไม่เคยใส่บาตรเลยไม่เข้าใจเรื่องบุญไม่เข้าใจเรื่องศาสนาพุทธเลยทำมาหากินอย่างเดียวจนมาประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเราก็บาดเจ็บสาหัสสลบไป5วันแล้วก็ต้องมาพักรักษาตัวในห้อง ICU อีกเกือบเดือนจนหายเป็นปกติคุณแม่ก็ขอให้บวชวัดข้างบ้านในระหว่างที่บวชเนี่ยมันก็มีข่าวโจมตีวัดพระธรรมกายและจังหวะพอดีว่าหลวงพ่อทัตตะส่งหนังสือคำชี้แจงไปก็เลยเอามาเปรียบเทียบว่าที่สื่อมวลชนลงข่าวอันไหนมันคือความจริงจนลาสิกขาก็ขับรถจากจังหวัดระยองมาที่วัดพระธรรมกายเพื่อมาพิสูจน์ความจริงตรงกับวันกฐินพอดีได้เจอหลวงพ่อที่สภาธรรมกายสากลท่านมางานพิธีตอนช่วงบ่ายบรรยากาศมันก็สงบดีนะก็เห็นสาธุชนสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นอย่างที่ข่าวว่าสะสมอาวุธแล้วก็การบอกบุญแบบเป็น direct sale เหมือนเป็นธุรกิจก็ไม่ใช่เราพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงอย่างที่สื่อมวลชนเขาลงความจริงมันคือแบบนี้เราก็หายสงสัยละ ตอนนั้นก่อนที่จะมีจานดาวธรรมมีคนมาชวนให้รับฟังธรรมะทางโทรศัพท์ถึงเวลาเขาจะโทรมามันก็เป็น speaker ออกเสียงหลวงพ่อนำปฏิบัติธรรมฟังแล้วสบายใจพอถึงเวลาเราจะต้องมาเปิดโทรศัพท์รับฟังเป็นเหมือนในชีวิตอันนึงที่เราจะต้องทำค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเราเริ่มรู้จักแล้วว่าการทำทานรักษาศีลการนั่งสมาธิเจริญภาวนาคืออะไรเริ่มเข้าใจเรื่องบุญทำบุญมากขึ้นจนมาทำบุญมากที่สุดในชีวิตคือ 30,000 บาทสร้างอาคารภาวนา60 ปีหลวงพ่อธรรมชโยและเป็นบุญที่ปลื้มที่สุดตั้งแต่เริ่มเข้าวัดพระธรรมกายมาเงินก้อนนี้เราหามาได้ด้วยความอุตสาหะของเรากว่าจะได้ตอนนั้นเราขายก๋วยเตี๋ยวชามละ20 บาทกว่าจะเก็บหอมรอมริบแล้วเรามาตัดสินใจทำบุญ 30,000 บาทเนี่ยมันมีค่ามากสำหรับเราบุญต่อๆมาก็จะทำบุญง่ายขึ้นคือไม่มีข้อแม้ละพอบุญทุกบุญมาเนี่ยเราทำเต็มที่เต็มกำลังทุกบุญไม่เคยตกบุญเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว ทำร้านอาหารตามสั่งราดหน้าในเคียงเอ็มพายที่อำเภอเมืองระยองก่อนที่เราจะปรุงหมักหมูหรือว่าเตรียมวัตถุดิบเราก็จะอาราธนาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็หลวงพ่อคุณยายมาซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งให้มาช่วยทำให้รสชาติเราดีตอนที่เราประกอบวัตถุดิบเนี่ยเราก็ใช้ของดีมีคุณภาพสัมมาอรหังไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไหนยอดมันรู้สึกจะไม่ค่อยแรงเนี่ยนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่นี่เงียบจังเลยขอชุดใหญ่ๆมาหน่อยก็จะมีตามหน่วยงานราชการหรือว่าออฟฟิศบริษัท30 ถุง40 ถุงมาแบบนี้หลวงปู่ก็ช่วยรสชาติอร่อยลูกค้ากินแล้วติดใจมากินแล้วกินต่อเนื่อง คือวันนั้นวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆจะออกไปทานอาหารกลางวัน แล้วระหว่างที่ขับรถไปผมจะเปิดทำไดเสียงหลวงปู่ตลอด แล้วมันเป็นช่วงกลับรถ เราไม่ได้ขับประมาทหรือว่าเราไม่ทำผิดกฎจราจร แต่ว่าเลนซ้ายเขาดันจะเข้าซ้ายอีกเปลี่ยนเลนมาเลนเราเราก็ตกใจเบรกมันก็เสียหลักถลายไปชนเสาไฟฟ้า ตอนนั้นมันเหมือนมีใครมาดึงเราออกให้เราถอยหลังไป วันที่เกิดเหตุทำได้แตกละเอียดแต่วิทยุไม่เป็นไร ผมยังงงว่าผมรอดมาได้ยังไงพวงมาลัยหักเลยนะ แต่ตัวผมไม่เป็นอะไร ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่มาช่วยให้เราหนักเป็นเบาเสียหายแค่ทรัพย์สินแต่ชีวิตเรารอดเพราะบุญล้วนๆ เราก็ฟังหลวงพ่อให้พรทุกครั้งที่เรามาวัดกลับไปขอให้มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบุญสร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้นะเราก็สงสัยนะหลวงพ่อสมบัติอัศจรรย์เป็นอย่างไร ผมมีที่ดินอยู่100ไร่ขายยากเพราะมันเป็นแปลงใหญ่ลักษณะภูมิประเทศเป็นเหมือนแอ่งเก็บน้ำจนมาปี67กรมชลประทานมีโครงการเขามาเวนคืนสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วก็เลยให้เงินมา 30M อ๋อสมบัติอัศจรรย์มันเป็นแบบนี้นี่เอง พอเราได้ตรงนี้มาเราเหมือนปลดภาระตัดความกังวล เราสามารถไปทำอะไรที่มันงอกเงยได้มาถูกที่ถูกเวลากฐินวัดพระธรรมกาย บูชาธรรมหลวงพ่อ 80 ปี แล้วก็มากฐิน30,000 วัด เราก็มีเวลานั่งสมาธิมากขึ้น ตั้งแต่ตี 4ถึง8โมงเช้าสัมมาละหังนึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย
เราจะนึกไม่ออกเวลาบุญส่งผล แล้วไปเป็นฝนรัตนชาติ หรือมีภูเขาทองหรือภูเพชรภูพลอย ก็เริ่มต้นมาจากทำกับใครด้วยอะไรด้วยหัวใจแบบไหน ทั้งหัวใจทั้งปัจจัย แล้วก่อนทำกำลังทำหลังจากทำแล้วเราก็ทำถูกหลักวิชาปลื้มไว้นิรันดร์นั่นจะเป็นผังสำเร็จอย่างที่เราไม่รู้ตัว
ตั้งแต่ทราบข่าวมีโครงการ 40,000 กว่าวัด เป็นครั้งแรกที่ได้ทำบุญใหญ่ขนาดนี้ พอเราทราบข่าวบุญเนี่ยผมตัดสินใจทำเลยนะ ประเดิมไป 1M เป็นการรวมสงฆ์ของ2นิกาย ทั้งธรรมยุตแล้วก็มหานิกายมารวมกันเป็นครั้งแรก ทุกโครงการของหลวงพ่อที่พูดออกมาคือสำเร็จ ถ้าเราทำแล้วก็สำเร็จไปหลวงพ่อด้วยพอหลวงพ่อกันออกมาหมดแล้วทุกบุญ พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว